สวัสดีครับทุกท่านพบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM CHANNEL ช่องที่มีสาระและความเทิดเปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านเข้าสู่การแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil ตอนนายทหารผู้ถูกลืม Ghost The Forgotten Soldier DLC Ghost Survivor ว่าเรื่องราวและประวัติของชายคนนี้มีประวัติและที่มาอย่างไร กับกระผม MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series เราจะมาแกะรอยไขปริศนาไปพร้อมกันเลย จุดเริ่มต้นการแกะรอยไขปริศนา Ghost หรือนายทหารผู้ถูกลืมนั้น ตัวเขาเองนั้นได้สังกัดกับหน่วยที่ถูกเรียกกันว่า Umbrella Security Service ซึ่งในภาคนี้นั้นได้กลายเป็นกองกำลังป้องกันส่วนตัวหรือ Private Soldier Private Soldier พวกนี้ได้ขึ้นตรงกับทางแม่ทัพของทางฝรั่งเศส ที่ถูกส่งเข้ามายังศูนย์วิจัยเดอะเนสเพื่อชิงงานวิจัย G ไวรัส และตัวเขาเองนั้นได้เผลอทำปืนลั่นไกใส่ดร.วิลเลียมเบอร์กินที่พยายามจะขัดขวางการชิงภารกิจในครั้งนี้ ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้
อัลฟาถึงหน่วย Ghost เป้าหมายในตอนนี้เคลื่อนที่ไปยังปีกตะวันตก ในตอนนี้เราต้องช่วงชิงจีไวรัสมาให้ได้ นี่คือ Ghost รับทราบครับท่าน ในตอนนี้เราอยู่ที่จุด W3 รับทราบ ในตอนนี้นี่คืออัลฟาเราเข้าสู่จุดเป้าหมายปลายทางรับทราบครับท่าน ในตอนนี้ผมกำลังจับตาดูเป้าหมายอยู่ นี่คืออัลฟาในตอนนี้จับตาดูเป้าหมายต่อไป เขากำลังเปิดเซฟ รับทราบครับ ผมรอสัญญาณจากท่าน จับตาดูจีไวรัสเรากำลังเข้าไปแล้ว ดร.เบอร์กิน ในตอนนี้เขาเงียบไปแล้ว
22 กันยายน ปี 1998
จับตาดูจีไวรัสไว้ เอาละพวกเรามาละ ไป หยุดนะด็อกเตอร์
Dr. Birkin,
ด็อกเตอร์เบอร์กิน
you'll come along with us quietly.
คุณมากับเราเดี๋ยวนี้
You think I didn't know you were coming?
แกคิดว่าแกจะเอามันไปจากฉันเหรอ
This is my life's work.
นี่มันเป็นงานวิจัยชีวิตฉันนะ เว้ย
I'm not handing over anything.
ฉันไม่ส่งให้พวกแกเด็ด ขาด
We have our orders, Dr.
เรารับคำสั่งมาด็อกเตอร์เบอร์กิน
Birkin. I'll ask you one more time.
ฉันจะถามคุณอีกครั้งหนึ่งแหละ
Hold your fire!
หยุดยิง
What the fuck were you thinking?
แก ทำบ้าลงไปฮอตกิน
Our orders were to bring him in alive.
คำสั่งคือเอาตัวเข้าไปเป็น
We're in, sir. But we had a snafu.
งานเข้าแล้วครับท่าน
Target resisted. We had to take him out.
เป้าหมายต่อต้านผมเลยจำเป็นต้องกำจัดครับท่าน
That's correct, sir.
แกพูดถูก
Roger that.
รับทราบแล้ว
Just the samples, then.
เอาตัวอย่างแล้วรีบไปได้แล้ว
Let's move.
เอาละพวกเราไป ตัดการเชื่อมต่อ
เมื่อภารกิจในการชิงจีไวรัสของ Ghost นั้นทำสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ เรื่องราวต่างๆมันควรจะจบลง ถ้าไม่ได้เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพของ DLC Ghost Survivor The Forgotten Soldier ในภาพนั้น Ghost จะถูกเล่นงานโดย G. William Birkin ที่เอากรงเล็บนั้นฟาดเข้าบริเวณหน้ากากของเขาซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจน และทำให้หน้ากากของเขานั้นแตกลงไป และเหตุการณ์ตรงนี้ไปตรงกับ Wallpaper ที่มีการเปิดตัว The Forgotten Soldier ที่มีนายทหารคนหนึ่งถือปืน HMG และก็มีตรงบริเวณหน้ากากนั้นมีรอยโดนขูดอย่างชัดเจน จากจุดตรงนี้ทางฮังและหน่วย US คนอื่นนั้นคิดว่า Ghost นั้นเสียชีวิตลงไปแล้ว แต่ความเป็นจริงตัวเขาไม่ได้เสียชีวิตลง และเริ่มต้นภารกิจการชิงจีไวรัส ได้ผิดพลาดลงนะครับผม ครับเริ่มกันแล้ว ไป จุดมุ่งหมายเราก็คือไปที่เนี่ยครับผม รถเคเบิลนะฮะ อีกไกลอยู่ ไป เปลี่ยนผ่านไป เรียบร้อย เคลียร์ เรียบร้อย อันนี้เอากระเป๋ามา ล่วงไปหนึ่ง
Attention. Self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately.
To the bioweapon generator.
กูมาแล้วเว้ย
Use the central generator to evacuate immediately.
เฮ้ย หนี เอ้ยข้างหลัง ระวังระวังอันตราย มิสเตอร์เอ็กซ์ครับผม
Immediately to the bioweapon generator.
เฮ้ยแย่แล้ว
Use the central generator to evacuate immediately to the bioweapon generator. Attention, self-destruct sequence initiated. Use the central generator to evacuate immediately.
บึ้ม เฮ้ย
Initiated. To the bioweapon generator. Attention, self-destruct sequence initiated. Use the central generator to evacuate.
โอ้รอดครับ เนี่ยเข้ามาได้แล้ว อ้าวนี่มัน ฉันขอนะ เอดาวง เนี่ยฮะ จากจุดตรงนี้ในตอนท้าย Ghost นั้นจะถูกเอาปืนจ่อโดยเอดาวองเพื่อให้ส่งมอบจีไวรัสให้กับตัวเธอ และเหตุการณ์ในตรงนี้เป็นการเฉลยว่าเอดาวองนั้นรอดจากการที่ตัวเธอนั้นตกลงไปในเหวด้านล่างเหมือนกับเนื้อเรื่องตอนปี 1998 นอกจากนั้น Ghost เองนั้น ก็ไม่ได้ตายอย่างที่ใครหลายคนคิดนะครับ แต่ตัวเขาเองนั้นไปปรากฏตัวใน Resident Evil 6 โดยมีการเปิดตัวครั้งแรกในช่วงปีค.ศ. 2012 นะครับ เป็นหนึ่งในตัวละครเสริมของเนื้อเรื่องเอดาวอง และ agent คนนี้นะครับหรือ Ghost นั้นมีส่วนร่วมในการทำภารกิจร่วมกับเอดาวอง เพราะเอดาวองนั้นไม่ได้ยิง Ghost อย่างที่คิดนะครับ หน้ากากที่ตกอยู่นั้นไม่มีร่องรอยของกระสุนปืนหรือรอยเลือดแม้แต่นิดเดียว ประกอบกับบุคลิกของเอดาวองนะครับที่ตัวเธอนั้นไม่ใช่คนที่สังหารใครโดยไร้เหตุผลนะครับ ตัวเธอเองนั้นตอนหลังจากการที่เจอลีออนสกอตเคนเนดีนั้นบุคลิกของเธอก็เปลี่ยนไป เธอนั้นเลือกที่จะไว้ชีวิตคนหลายๆคนตลอดจน ต้องการจะช่วยเหลือคนที่เธอคิดว่าใช้ประโยชน์ได้นั่นรวมถึง agent หรือ Ghost นั่นเอง และก่อนจะจบนะครับนี่คือหน้าตาของ Ghost นะครับที่มีการเปิดเผยในไฟล์ของตัวเกมนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะการขยายภาพนะครับ หน้าตาของเขาก็จะมีลักษณะประมาณนี้ และนี่ก็คือการไขปริศนาที่มาที่ไปทั้งหมดกับกระผมแมดามาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เกมดีมีสาระต้อง DM Channel ขอบคุณครับ MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณครับ